ตอนนี้สจวตอยู่ในสายเราเรียบร้อยครับเรื่องที่บอกว่าห่วงประสบการณ์ของรุ่นน้องนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคามตอนนี้น้องสจวตอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับสจวต
สวัสดีครับพี่ป๋อง
สจวตใช้คำว่าคิดถึงได้ไหม
ได้ครับ
คิดถึงเนอะคิดถึงเนอะคิดถึงเนอะ
<laughs> คิดถึงทุกคิดถึงพี่ๆทีมงานและคิดถึงพี่ๆน้องๆในห้อง stream ทุกคนเลยครับ
อ่าฮะซึ่งถ้าก่อนที่เราจะคุยกันเราคุยถึงเรื่อง ใช้ว่าเป็นธุรกิจของน้องก่อนนะครับ
ครับ
ในส่วนของพี่เรียกว่าเป็นน้ำพริกกากหมูได้ไหม
ใช่ครับ
นะตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้ทำเลยพี่ตอนนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดแล้ว
อืม
ถ้ารอแต่ยอดออเดอร์อย่างเงี้ยก็รอคนสั่งถ้าสั่งไม่ได้ตามกำหนด
ครับ อืม ครับ
ที่เรากำหนดไว้มันทำมาเราก็ขาดทุน
อืม ครับ อ๋อ
ครับแต่อย่างช่วงที่ไม่ใช่ช่วงโควิดอย่างเงี้ยผมทำมาเนี่ยยังทำเผื่อได้แล้วผมก็ยังวิ่งขายตามโรงเกได้
ครับ อืม ครับ อืม
ครับตอนนี้ก็หยุดอยู่ครับ
อ่าฮะ แสดงว่าตอนนี้คือหยุด stop ไว้ก่อน
ครับ
นะครับถ้างั้นเรื่องงานในมุมอื่นแหละฮะในเรื่องของการแสดงลิเกล่ะ
โอ้พี่แย่มากครับ
คือไม่ได้ทำงานเลยใช่ไหมครับ
4 เดือนกว่า ไม่ได้ทำงานนอนจนหมอนบุบนะครับ
เหรอฮะเอาแล้วตอนนี้ยังไงฮะในเรื่องของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเราครอบครัวพี่น้องเราคณะเรายังไงอะครับ
ครับผม ก็ ตอนนี้ก็ใช้วิธีการไลฟ์สดร้องเพลงนะครับแล้วก็คนดูเข้ามาก็ขอเพลงก็
ครับ อืม ครับ
มอบรางวัลผ่านออนไลน์แล้วก็ได้เงินเท่าไหร่ก็มารวมกันแล้วก็แบ่งกินกันในคณะ
อ๋อ ครับ อืมอ่าฮะ
ครับผม
คราวนี้ถ้าอยากจะติดตามอยากให้กำลังใจน้องๆนะฮะต้องไปติดตามที่ช่องทางไหนครับสจวต
บ้านลิเกผมใช่ไหมครับ
ครับ
แฟนเพจ FC เอกชัยราชันครับ
แฟนเพจ FC เอกชัยราชัน
ครับผม ใช่ครับ
นะเข้าไปดูได้แล้วก็ไปให้กำลังใจกันได้เนอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันจะมีการปลดเรื่องปลดล็อกเฟส
ครับผม
4ละอันนี้สามารถ
ใช่ครับ
จะกลับมาแสดงลิเกอะไรได้บ้างยังครับ
ก็ถ้าเขาปลดล็อกวันที่ที่เขาบอก15นี้ก็น่าจะทำการแสดงได้แล้วครับ
ครับ นะฮะถ้ามีการทำการแสดงที่ไหนอย่างไรนะแจ้งมาทางพวกพี่ด้วยนะจะได้เป็นกระบอกเสียงให้นะครับ
ได้ครับ
นะอ้าวสจวตมาว่าที่เรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนรุ่นน้อง
ครับ ครับผม
นะสั้นๆเลยชื่อเรื่องห่วงนะฮะเรื่องนี้ไปได้ยินได้ฟังมาได้อย่างไรครับ
ครับ คือน้องคนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นแฟน เดอะช็อคกับโค้ชช็อคอยู่ประจำอยู่แล้วชื่อน้องจอย
อืม ครับ ครับ อืม
เขาเป็นทักเฟซผมมาเป็นเพื่อน
ครับ
เขาบอกว่าพี่สจวตคะ หนูมีเรื่องเรื่องนึงที่เป็นประสบการณ์ตรงของหนู
อืม
แต่หนูว่าเล่าไม่เก่งแต่ว่าหนูเคยฟังพี่เล่าแล้วพี่เล่าเก่งหนูเลยอยากให้พี่ถ่ายทอดเรื่องของหนู
ครับ อืม อืม
ผมก็ยินดีก็น้องก็โทรมาเล่าให้ฟังผมก็จดรายละเอียดไว้
ครับ อืมอืม ครับ
ครับ เรื่องนี้นะครับก็ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับเป็นเรื่องที่
อืม ได้ครับ
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเรื่องที่แปลก
อืม ครับ อืมอืม
คือน้องจอยเนี่ยคือกำเนิดบ้านเขาเนี่ยเป็นคนที่จังหวัดมหาสารคาม
ครับ อืม
เขาก็จะอยู่กับแม่เขา
ครับ
นะครับอยู่กับคุณยา
อืม
ย
อืม
นะครับแล้วก็มีตัวเขาแล้วก็มีลูกชายเขาอายุ8
ครับ
ขวบ
อืม
แต่ทีนี้ว่าน้องจอยเนี่ยต้องมาทำงานที่ กรุงเทพ
ครับ
มาเป็นสาวทำงานพิซซ่า
อืม
ครับผมก็ทำงานปุ๊บแล้วก็ได้เงินก็ส่งไปให้แม่
ครับ
ทำงานได้เงินแล้วส่งไปให้แม่แม่ก็เลี้ยงลูกตัวเองอยู่
อืม
ทีนี้แม่ของน้องจอยเนี่ยมีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานกับความดัน
อืมอืม
นะครับ ก็จะต้องคอยเที่ยวไปหาหมอตลอด
ครับ
ได้ตังค์ก็ต้องคอยไปหาหมอ
อืม
แต่ทีนี้เอ๊ะน้องจอยเขาผิดสังเกตได้ทำไมแม่เงียบไป
ครับ อืม
ก็เลยโทรไป
ครับ
พอรู้ว่าแม่ไม่สบาย
อืม
พอรู้ว่าแม่ไม่สบายปุ๊บน้องจอยก็เลยส่งตังค์ไปให้แม่
อือฮึ
อ่ะแม่ หนูโอนตังค์ไปให้แม่แล้วแม่ไปหาหมอนะ
ครับ
ด้วยความเป็นห่วงแม่ครับ ทีนี้ พอให้ตังค์ไปแล้วเอ๊ะทำไมแม่ยังเงียบอยู่ทำไมแม่
อืม
ไม่โทรบอกว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างไปหาหมอแล้วหมอว่าอาการเป็นยังไง
อืม
น้องจอยก็เลยผิดสังเกตเขาก็เลยโทรไปอีก
ครับ
ทีนี้พอโทรไปเนี่ยน้องจอยรู้เลยว่า แม่ตัวเองเข้าขั้นโคม่าแล้ว
อืม
นอนอยู่โรงพยาบาล
ครับ
นะครับนอนอยู่โรงพยาบาลเมื่อเดือนตุลาคม
อืม
ก็เลยกลับไปบ้าน
ครับ
เพื่อจะไปเยี่ยมแม่
อืม
พอกลับไปถึงบ้านไปเยี่ยมแม่เสร็จปุ๊บ
ครับ
ไปเหมาะเจาะกับที่คุณย่าเขา
อืม
ก็เสียชีวิตก่อนวันที่16ตุลาคม
อืมด้วยสาเหตุ
แต่ น่าจะเป็นโรคชราครับ
อ๋อ
แต่คุณแม่เขาเนี่ยเสียวันที่13ตุลาคม
ครับ วันที่
13ตุลาคมย่าเสีย 16
13 ตุลาคมอืม
ครับเดือนเดียวกันเลยแม่เขาเสียเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
ครับ อ๋อ
ครับผม
ครับ
ทีนี้เสีย คนที่รักไปทั้งหมด2คน
อืม
นะครับก็ระหว่างที่จัดงานศพคุณย่าก็เผาก่อน
ครับ
เผาคุณแม่ที่หลัง
อืม
แต่ทีนี้ว่าคุณแม่ของน้องจอยเนี่ยเป็นคนที่รักหลานมาก
ครับ
รักลูกน้องจอยมากแบบเขาเลี้ยงเขามาหลานชายรักมาก
อืมอืมอืม
ทีนี้ในระหว่างที่ว่าสวดศพเนี่ยญาติพี่น้องก็มาจากผมจำไม่ได้ว่าบึงกาฬหรือบุรีรัมย์นะมากันเต็มไปหมดเลย
อืม ครับ
น้องจอยเนี่ยเขาเหมือนว่ามีอาการแบบว่า อยู่ดีๆก็แบบเหมือนคนหน้ามืด
อืม อืม
มึนๆเหมือนคนจะเป็นงงๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีคนทักว่า อย่าบอกนะว่าแม่เองจะมาเข้าเอง
อืม
เขาก็ทักกัน
ครับ
สักพักนึงก็ ไม่มีอะไรครับ
อืม
ก็จัดงานศพไปเสร็จเรียบร้อยอะไรเผาอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว ลูกชายของน้องจอยเนี่ยอายุ8 ขวบเป็นเด็กที่น่ารักมากครับพี่
ครับอืม
กำลังน่ารักกำลังซนเลย
อืม
แต่แม่น้องจอยเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าแม่น้องจอยเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มเบียร์
อืม
ดื่มสุรา
ครับ
นะครับมีวันหนึ่งครับลูกของน้องจอยเนี่ยอยู่ดีๆก็ เด็ก8 ขวบพี่ลุกขึ้นมากินเบียร์
อืม อืม เด็ก8 ขวบลุกขึ้นมากินเบียร์
ลุกขึ้นมา 8 ขวบ ครับผม
อุ้ย
ลุกขึ้นมากินเบียร์
ครับ
แล้วก็ทำท่าสนุกสนานเหมือนแม่น้องจอยเลยทุกๆอย่างกิ้ริยาบถเป็นแม่ของน้องจอยเลย
เฮ ย เอ้ย
พี่แล้วเด็ก8 ขวบอะถือขวดเบียร์
เออ เฮ้ย
แล้วเอาฝาขวดเบียร์ ไปวางกับมุมขอบเตียงแล้วก็เอามือตบเพื่อเปิดฝาเปิดขวดเบียร์ ทำได้ยังไง
เฮ้ย
น้องจอยเขาก็งงว่าทำได้ยังไง
เออ
เนี่ยครับ
โอ้ยอ่าฮะ
แล้วทีนี้น้องจอยก็เลยตกใจเลยครับแบบว่า
ครับ
เลยรู้เลยว่าเนี่ยแม่แน่ๆแม่มาเข้าลูกแน่ๆ
อ่าอ่า
เพราะว่าเขารักหลานเขามาก
ครับ
แล้วคิดดูพี่เด็ก8 ขวบอะพอตบเบียร์โป๊ะกระดกกินเด็กคนเนี้ยน้องจอยลูกเขาบอกน้องจอยบอกว่าลูกเขาเนี่ยเป็นคนที่เกลียดคนที่กินเหล้าดูดบุหรี่มาก
เออ อุ้ย ครับ ครับ
ใครไปอยู่บุหรี่เขาจะเดินหนีเลยเขาไม่ชอบ
เออเออ
แล้วอยู่วันดีคืนดีอ่ะเดินลุกขึ้นมาแล้วก็มาเต้นอยู่หน้าทีวีเหมือนก็ร้องคาราโอเกะที่ว่าแม่เขาเคยชอบร้องเพลงอ่ะ
แล้วตอนนั้นบรรยากาศทุกคนงง
งงสิครับ
แล้ว ทำยังไงอะครับสจวต
ผมถ้า จำไม่ผิดนะครับเขาน่าจะพาแบบเหมือนกับว่าอยู่ดีลูกเขาก็เหมือนกับว่าอาการก็หายไปเอง
อืม ครับ อืม
หายไปเองเลยครับ
ครับ
หายไปเองเลยครับ
อืม
ครับผมหายไปแบบว่าประมาณว่าแบบ อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็
อืม
หายไปแบบว่า
ครับ
เหมือนว่าคนล้มฟุบขึ้นไปอะลูกเขาอะครับ
อืมครับจากนั้นนะครับ
ครับผมและหลังจากนั้นนะครับ รู้สึกว่าจะ มาอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
เหมือนก็มาเข้าลูก
ครับ
มาเข้าหลานตัวเองอะครับ
เออ
นั่นแหละครับก็จะเป็นอาการเดิมเลยครับ
เหรอ
ที่เด็ก8 ขวบอะเอาขวดเบียร์แล้วเอามือตบเปิดฝามันไม่ใช่นะ แล้วกินเหล้ากินเบียร์แบบโหแบบ
เออ เออเออ
เหมือนผู้ใหญ่เลยทั้งๆที่เด็กคนนี้เป็นคนที่เกลียดคนกินเหล้ากิน
ครับ
ดูดบุหรี่มาก
อืม
ครับผม ทุกคนงงมึนงงมากครับ
เออ
นี่แหละครับเรื่องราว <laughs> มันสั้นแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ
เฮ้ย เออเออผมชอบตอนที่สจวตจั่วเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้น่ากลัวเลยนะแต่มันเป็นเรื่องแปลกแล้วผมรู้สึกผมเชื่อนะเรื่องของการโดนที่เขาเรียกว่าโดนผ่านร่างหรือว่าโดนสิงโดนผีสิงอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะมันจะมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นหลายๆครั้งที่เราได้รับรู้เนาะซึ่งบางทีเรางงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงโดยเฉพาะกับเด็กอ่ะซึ่งอาจจะเพราะหนึ่งคือเด็กอายุยังน้อยประสบการณ์ยังน้อยหรือว่าภูมิหรือว่าจิตอาจจะยังไม่ได้มากพอ
ครับ แปลกครับ อ่าฮะ ครับ ใช่ครับ
บางสิ่งบางอย่างสามารถเข้ามาแทรกได้แล้วก็แสดงอากัปกิริยาของคนที่ตายไป
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งดูแล้วยังไงก็เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยต้องใช่ต้องใช่แน่ๆครับโอ้
เขาบอกว่ายังไงก็แม่เขาครับ เพราะว่าวิธีการเวลาแม่เขากินเหล้ากินเบียร์น่ะหรือว่าเวลากินเบียร์จะเปิดขวดเนี่ยเขาบอกว่าแม่เขาจะทำอย่างนี้ตลอดเวลา
ครับ โอ้ ครับ อ
เขาจะต้องเอาขวดเบียร์แล้วเอาฝาไปวางไว้ที่ขอบเตียงแล้วก็เอามือตบโป๊ะ
ืม ครับ โอ้
พี่แล้วเด็ก8 ขวบจะมีแรงที่ไหนมาตบขวดเบียร์ดังโป๊ะ
โอ้อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นมันมีอย่างอื่นตามมาอีกไหมครับสจวตครับ
ใช่ไหมครับ เขาว่า ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ
อืมครับ
แม่น้องพลอยเนี่ย
อืม
เผาวันพระใหญ่วันอังคาร
อืม
ซึ่งเป็นวันที่เขาห้าม
ครับ
แล้วผมถามว่าเอ้าแล้วจะไปปล่อยให้เขาเผาวันอังคารทำไมไม่มีใครรู้เหรอว่าเขาห้าม
อืมอืม
เขาบอกว่าเขารู้แต่หลวงพ่อหรือวัดพระที่วัดบอกว่า ไม่เป็นไรเอาที่สะดวกเรา
เออ
มีเลยเหรอ
มีเหรอ
เนี่ยผมก็ไม่เคยได้ยินพี่
เออ
เผาวันอังคารวันพระใหญ่เขาห้ามแล้วมันเป็นวันที่แบบเขาไม่ได้เลยนะพี่วันแบบเนี้ย
ครับ เออ เออเออเออ เฮ้ยน่ากลัวนะคือแปลกก็แปลกน่ากลัวก็น่ากลัวนะคือถ้าผมกำลังบอกว่าถ้าสมมติเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะจะบอกว่าไม่น่ากลัวไม่ได้นะถ้าเราเจอถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้วเราเห็นเด็กคนหนึ่ง8
ครับ ใช่พี่
ขวบทำแบบนั้นเนี่ยเป็นเราก็ขนลุกนะเป็นเราก็งงนะ
ครับ
เออ โอ้
รายละเอียดน้องจอยเขาให้มาเยอะกว่านี้แต่ว่าผมตัดเอาช่วงใจความสำคัญมาเล่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อครับ
อืม
ครับผมแต่ผมก็งงตรงว่าเขาปล่อยให้แม่ตัวเองเผาวันอังคารวันพระใหญ่ได้ยังไง
ครับ ครับโอ้ อ้าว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  ไปหาเรื่องตื่นเต้นแบบนี้มา
<laughs> พี่ป๋อง
เล่าให้ฟังอีกครับ
ผมมีคนน้องๆมาทวงสัญญาพี่ป๋อง
เรื่อง
ฝากผมมาเขาเคยโทรมาเล่ากับพี่ป๋องเมื่อหลายปีอู้เกินน่าจะประมาณ10
ครับ
ปีกว่าได้มั้งพี่
อืมครับ
เรื่องที่ว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ครับ
บ้านเขาอยู่ระหว่างกลางทางสามแพร่งสองทาง
อ่า
ทางซ้ายจะเป็นทางสามแพร่งที่คนเดินทางขวาจะเป็นทางสามแพร่งที่รถวิ่ง
ครับ อืม
ที่บ้านหลังเนี้ยใครก็อยู่ไม่ได้แต่ตัวแม่เขาอยู่
ครับ อืม
แล้วพี่ป๋องเคยรับปากว่าจะไปพิสูจน์บ้านหลังนี้ทุกวันนี้บ้านหลังนี้ยังอยู่ครับ
เออ เดี๋ยวนะ
เขาบอกว่าเขารอพี่ป๋องอยู่
เฮ้ยเหรอเดี๋ยวก่อนมากี่ปีแล้วสจวต
น่าจะเกิน10 กว่าปีครับ
เหรอแล้วทุกวันนี้คือบ้านหลังนี้ยังอยู่แล้วมีคุณแม่อยู่ด้วยเหรอฮะ
ครับผม คุณแม่เขาอยู่เขาไม่ยอมไปไหนที่แต่เนื้อที่ตรงนี้เป็นที่ของพ่อเขาและพ่อเขาตายไปแล้ว
อ๋อเหรอ แล้วพวกพี่หมายถึงว่าพี่ไปได้เหรอครับ
ไปได้ครับเพราะเขาบอกยินดีครับ
เอาล่ะฮะคือถ้าไปได้
เขาฝากมาบอกว่าให้พี่ไปกันหน่อย
ถ้างั้นเดี๋ยวหลังจากหมดโควิด เนาะหมดโควิดแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ขวัญพี่ตั้ม
ครับ
เนาะลองไปดูกันละกันโอ้เอาได้เลยสจวตยังไงก็ฝากขอบคุณแม่แม่พี่ๆทางนู้นด้วยนะ
ครับ ครับผม ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากสจวต
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ